ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย หลังจากที่รายการของเราได้ทำการพยากรณ์ภาคพิเศษ คือดาวใหญ่ยกย้ายราศีไปสองดวง นั่นคือราหูและพฤหัสและดาวเสาร์วิปริตข้ามราศีไปอีกหนึ่งดวง จึงใช้เวลาพยากรณ์เรื่องนี้ไปถึงสามเดือนกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะกลับมาเป็นวาระของการพยากรณ์ทั่วไป คือการดูดาวจรว่าจะส่งผลกระทบต่อลัคนาราศีของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในตอนนี้เราจะมาดูเนื้อหาของการพยากรณ์กัน ในการพยากรณ์ของคลิปนี้มีหัวข้อหลักๆซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ช่วงเวลาที่เราจะทำการพยากรณ์ สอง การโคจรวิปริตของดวงดาว สาม การดูดาวจรกับเรือนลัคนา สี่ ดาวจรได้ลักษณะพิเศษ และ ห้า พยากรณ์เรื่องที่สนใจ ได้แก่เรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรักนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะพยากรณ์กันในวันนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ช่วงนี้จะมีดาวพุธยกย้ายราศีเพียงดวงเดียว คือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และที่พูดมานี้ยังไม่นับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่ง เราจะตัดไปไม่นับนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนที่จะทำการพยากรณ์ มีดาวเดินผิดปกติอยู่สองดวง หนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเดินเสริฐหรือว่าเดินเร็ว ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ตกช่องใดจะช่วยเหลือเรื่องนั้น และด้วยความที่พฤหัสเดินเร็ว จึงหมายถึงว่าถ้าผู้ใหญ่มาช่วยเราก็ต้องรีบรับการช่วยเหลือนั้นให้เร็ว ถ้าหากชักช้าก็จะเสียโอกาสไม่ทันการนั่นเอง แต่ถ้าหากพฤหัสของใครตกช่องเบียน เช่น อริมรณะวินาศะ ที่หมายถึงผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ เมื่อดาวเดินเสริฐก็คือผู้ใหญ่จะเมินเราไม่นาน เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาช่วย เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวที่ไม่ค่อยให้โทษนะครับ ดาวดวงต่อมาที่เดินวิปริตก็คือ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์วิปริตเข้าสู่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องดาวเสาร์วิปริตนี้ถือว่าทายดีได้ยาก ทีมงานได้ทำการพยากรณ์ไว้โดยละเอียดในคลิปตาณฑวะดาราจรชุดที่ ห้าสิบสี่ ที่ออกอากาศไปเมื่อเดือนที่แล้ว ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมกันได้นะครับ
สรุปคำพยากรณ์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานเด่นนะคะ เจ้าชะตาให้น้ำหนักเรื่องการงานเป็นส่วนใหญ่ และชักนำคนที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันเสริมให้ความพยายามของเจ้าชะตาประสบความสำเร็จ และมีการขับเคลื่อนไปอย่างคล่องตัวได้มักได้ผลเป็นเงินเป็นทองค่ะความรักถึงจะซึมเศร้าทึมทึบแต่ก็ทำให้เจ้าชะตาตั้งหลักตั้งตัวได้ในเรื่องทางบ้าน หรือเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย ควรระวังเรื่องเงินทองไปตกมรณะนะคะ จะเสียเงินเพราะเรื่องสุขภาพหรือเรื่องในแดนไกลค่ะ ในตอนนี้เราจะมาพยากรณ์ตามตำแหน่งและทำเนียบการโคจรของดวงดาวนะคะ เพื่อดูว่าดาวที่จรเข้ามาในเรือนชะตาส่งผลกับเจ้าชะตาอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกภพที่หนึ่งถึงสามไม่มีดาวนะคะ แล้วก็ไปภพที่สี่คือพันธุจะเป็นเรื่องบ้านช่องญาติญาติและความขวนขวายพยายาม มีดาวราหูได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชคตกพันธุทำนายว่าเจ้าชะตาวุ่นวายเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย มีการซ่อมแซมหรือปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะคะ ถ้าไม่ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านอาจจะโดนปลวกขึ้นบ้าน หรือวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่ขวนขวายพยายาม ช่วงนี้ญาติญาติอาจจะเอาปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขด้วยนะคะภพที่ห้าเป็นปุตตะเรื่องบุตรหลานบริวารและสิ่งที่จะตามมา มีดาวเสาร์โคจรวิปริตตกปุตตะ บุตรหลาน ลูกน้อง ทำให้เราทุกข์หรือเครียดนะคะ หรือว่าลูกหลานของเราเขามีเรื่องเหน็ดเหนื่อย ลูกน้องของเรานี่มีความทุกข์อย่างมากเลยค่ะ ภพที่หกคือภพอรินะคะ เป็นเรื่องศัตรูปัญหาอุปสรรค มีดาวศุกร์โคจรปกตินะคะ ศุกร์ตกอริทำนายว่าเจ้าชะตามีความกังวลในเรื่องที่ยังทำไม่สำเร็จ ภพที่เจ็ดคือปัตตนิเรื่องความรักคนรักหุ้นส่วนนะคะ มฤตยูโคจรปกติมาตกปัตตนิทำนายว่าคนรักของเราทำตัวแปลกไปวิปริตอาเพศนะคะ เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คนสนิทคนรู้ใจหายหน้าหายตากันไปหมดภพที่แปดคือมรณะนะคะ เป็นเรื่องสุขภาพและความเสื่อมโทรม ตกมรณะไปสามดวงเลย ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ มีดาวอาทิตย์พุธพฤหัสตกมรณะ อาทิตย์ราชาโชคตกมรณะนะคะ ก็หมายความว่าช่วงนี้มองอะไรไม่ค่อยชัดนะคะ สายตาพร่าเลือนหรือถูกนินทา ถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ พุธได้เกษตร โคจรปกติตกมรณะวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ทำให้ไม่อยากพูดไม่รู้จะพูดอะไรหรือถ้าจะพูดก็พูดกับคนที่อยู่ไกลๆ พฤหัสได้ทำเนียบประโคจรเสอตกมรณะต้องห่างไกลผู้ใหญ่นะคะ หรือจะได้ไปพบผู้ใหญ่ในแดนไกล พอรวมกันหนึ่งสี่ตกมรณะก็หมายความว่าวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายน เรื่องเอกสารสัญญาบังคับใช้ก็ไม่ได้ผลนะคะหรือจะมีการเซ็นสัญญาในต่างจังหวัด หนึ่งห้าตกมรณะนะคะ ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่ให้โอกาสแบบมรณะคือให้ไปรื้อเรื่องเก่าๆ ให้ไปทำในเรื่องคนที่เขาไม่ทำกันแล้วนะคะ หรือให้เราไปต่างจังหวัด สี่ห้าตกมรณะนะคะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายน เจ้าชะตาจะไม่ค่อยตั้งสตินะคะ สติสัมปชัญญะที่เคยมีดีๆก็เสื่อมถอยลงไป ต่อมาภพที่เก้าสุภะนะคะ เป็นเรื่องความคิดความเจริญหรือเจ้านายผู้ใหญ่ มีดาวเกตตกสุภะก็คือช่วงนี้ไอเดียบรรเจิดนะคะ มีความคิดมีไอเดียดีๆนะคะ หรือทำอะไรก็มีคนมาช่วยคิด ดาวพุธมาตกสุภะวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มิถุนาพุธตกสุภานี่คือคิดมากนะคะ วิตกกังวลว่าจะพูดอะไรดี คู่เก้าสี่ตกสุภาวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนไปแล้วก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะต้องพูดคุยเจรจาโดยใช้วาทศิลป์นะคะ หรือมีเจ้านายมาพูดคุยโน้มน้าวเรามาพูดกับเราดีๆค่ะภพที่สิบคือภพกรรมะเรื่องการงาน สิ่งที่ต้องกระทำมีอังคารนะคะ อังคารนี้เป็นการลงมือทำมาตกกรรมะก็คือมีงานที่จะต้องลงมือทำด้วยตัวเองหรือจะต้องเดินทางไปด้วยตัวเองในเรื่องงาน ภพที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่มีดาว การพยากรณ์ด้วยตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาว ก็ครบทั้งหมดตามที่กล่าวมานี้ค่ะ
เรื่องดาวจรได้ลักษณะพิเศษในช่วงเวลาที่เราทำการพยากรณ์ดวงดาวที่เรียงร้อยต่อกันโดยที่ไม่มีราศีช่องว่างอยู่คั่นกลางเราจะเรียกลักษณะพิเศษนี้ว่าดาวจรที่ได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์บางตำราก็เรียกว่าจันตรีลักษณะเช่นนี้เกิดไม่ค่อยบ่อยนักดวงดาวจะส่งกำลังต่อเนื่องกันจึงมีกำลังกล้าแข็งส่วนสำคัญของดาวเสี้ยวจันทร์นั้นคือหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์ว่าเป็นภพใดช่องใดและดาวอะไรถ้าหากเราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าหัวของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวอังคารที่ราศีสิงห์และท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นมีดาวราหูที่ราศีกุมคู่อังคารกับราหูนั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุลมจะส่งผลให้เกิดลมพายุและสำหรับบุคคลจะทำให้เกิดความเป็นคนเจ้าอารมณ์มีอานุภาพสูงดาวคู่สามแปดนั้นถือว่าเป็นคู่ทำมาหากินเพราะว่าอังคารถือว่าเป็นดาวที่หยิบจับทำอะไรก็ได้และดาวราหูก็เป็นดาวที่มีไหวพริบดีแก้ไขปัญหาเก่งทำให้มีความคล่องตัวทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองและส่งผลให้เกิดความต้องการสูงอีกด้วยเมื่อดูหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์กันไปแล้วในฐานะนักพยากรณ์ก็อดไม่ได้ที่จะต้องเตือนว่าควรระวังราหูในราศีกุมเพราะราหูเป็นดาวธาตุลมและราศีกุมก็เป็นราศีธาตุลมนอกจากนี้ยังมีดาวอังคารที่เป็นดาวธาตุลมที่ราศีสิงห์เล็งไปสู่ดาวราหูอีกหนึ่งดวงส่งเสริมให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับลมที่แรงแข็งกล้าทั้งลมภายนอกและลมภายในลมภายนอกนั้นจะทำให้เกิดพายุหรือวาตภัยส่วนลมภายในนั้นหมายถึงโรคลมในร่างกายต่างๆอาจจะก่อให้เกิดโรคภัยขึ้นมาได้
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ เราดูหัวของเสี้ยวจันทร์เป็นอังคารที่ภพกัมมะ และท้ายของเสี้ยวจันทร์เป็นราหูที่ภพพันธุ แต่ลัคนาพิจิกเนี่ยไม่ได้อยู่ในเสี้ยวจันทร์ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ เห็นเหตุการณ์สามแปดคือการทำมาหากินอย่างคล่องตัวที่ถูกชักนำไปด้วยเรื่องงาน และมีแรงผลักดันจากความขวนขวายพยายาม หรือเป็นแรงผลักดันจากคนทางบ้านบ้านช่องที่อยู่อาศัย แล้วเกิดความสำเร็จดีได้เงินได้ทองค่ะ มีคำเตือนให้ระวังเกี่ยวกับลมในภพพันธุนะคะ ก็คือภัยจากลมในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะคะ หรืออาจจะเป็นโรคภัยต่างๆ เช่นลมพิษลมตีขึ้น เป็นลมหมดสติหรือโรคลมชัก ที่อาจจะขึ้นเกิดขึ้นกับญาตินะคะ หรือคนทางบ้านของเราก็เป็นไปได้ ในตอนนี้เราจะมาพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจกันนะคะ เป็นเรื่องวาสนาการงานการเงินและความรัก เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนก็คือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเอง เรื่องนี้เราก็ดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ไม่มีดาวจรที่ภพตนุ เราก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรก็เป็นดาวอังคาร อังคารจรไปเข้าภพกัมมะนะคะ ก็คือเจ้าชะตาช่วงนี้ฝักใฝ่แต่เรื่องงานนะคะ โดดลงไปทำงานด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนชักนำในเรื่องการทำงานด้วยนะคะ ทำให้เกิดการทำมาหากินอย่างคล่องตัวตามที่เราได้อธิบายในเรื่องของเสี้ยวจันทร์ไปก่อนหน้านี้ค่ะ มีมฤตยูเล็งลักนะคะ คนรักคนสนิทหรือเรื่องความรัก มีอิทธิพลทำให้เจ้าชะตาซึมนะคะ ไม่สดใส มีดาวเกตดวงหนึ่งแล้วก็มีเสาวิปริตนะคะ ตรีโกณเข้ามาถึงลัคนา เจ้าชะตาจะไปเสี่ยงแทนคนอื่น หรืออาจจะมีคนอื่นมาเสี่ยงแทนเราก็เป็นไปได้ มีดาวจรทำมุมได้จตุสไดถึงลัคนาด้วยนะคะ คือมฤตยูอังคารราหูเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆนะคะ มาประจวบเหมาะนะคะ ประดังประเดเข้ามา ทำให้เจ้าชะตาได้เห็นความสำเร็จในเรื่องการงานที่ขวนขวายพยายาม ได้ตกผลึกในเรื่องทางบ้านและเรื่องคนรัก และจะตั้งหลักตั้งตัวได้ในเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องงาน แล้วก็พยากรณ์โดยดูดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะเป็นหลัก สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก ภพการงานมีดาวอังคารนะคะแล้วก็มีดาวอาทิตย์พุธพฤหัสที่ภพมรณะมาโยกหลัง แล้วก็มีราหูเล็งมาจากภพพันธุ การงานหลักๆเป็นเรื่องของอังคารนะคะ อังคารคือการลงมือปฏิบัติ มีแรงสนับสนุนมาจากภพมรณะ คือหน้าที่เก่าๆ คำสัญญาข้อตกลงเก่าๆ ความรู้เก่าๆ หรือเจ้านายคนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ก็รวมเป็นคำทำนายว่าการงานที่ขวนขวายพยายามจะได้รับความสำเร็จมีความคล่องตัว มีอานุภาพสูงนะคะเนื่องจากแรงหนุนของสามแปดหัวท้ายเสี้ยวจันทร์นั่นเองค่ะ ในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนี้เราดูดาวจรที่ภพกดุมภะ สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกไม่มีดาวจรในภพกดุมภะเราก็จะพิจารณาจากเกษตรเจ้าเรือนนะคะเป็นดาวพฤหัสจรไปตกมรณะโคจรเสริฐเรื่องเงินช่วงนี้จึงไม่ดีนักนะคะระวังจะเสียเงินเสียทองเพราะเรื่องสุขภาพหรือจ่ายไปเพื่อความเสื่อมโทรมต่างๆนะคะหรือจะมีเงินใช้จ่ายในต่างจังหวัดก็เป็นได้ค่ะต่อมาคือเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักนี่เราดูดาวจรที่ภพปัตตนิสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกก็มฤตยูจรอยู่ที่ปัตตนิยาวๆไปเลยนะคะเจ้าชะตาจึงมีความรักที่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแบบไม่ย้อนกลับคืนมาอีกมุมมองเรื่องความรักก็เปลี่ยนไปจากเดิมคนรักคนรู้ใจก็หายหน้าหายตาไปหมดคนรักจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องงานและบ้านช่องนะคะและมาเกี่ยวพันกับความพยายามของเจ้าชะตาอีกด้วยทำให้เจ้าชะตานั้นตั้งหลักตั้งตัวได้ในเรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับช่วงเดือนครึ่งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีเนื้อหาตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆรายการ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุข และขอจบการพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ